เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
โดยเรื่องนี้ต้องย้อนประวัติศาสตร์ในสมัยประชาชนไทยยืนตรงเคารพธงชาติเป็นครั้งแรก ในเวลา แปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกาอย่างจริงๆจังๆ เมื่อกว่า แปดสิบสอง ปีที่แล้ว ในปีคศหนึ่งเก้าสี่สอง หลังจากก่อนหน้านี้มีการกำหนดกฎหมาย แต่ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ จนมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อรายการวิทยุของนายมั่น นายคงซึ่งเป็นรายการที่จัดมาเพื่อโฆษณาแนวคิดรัฐนิยมของจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น โดยได้มีการนัดหมายประชาชนให้ยืนตรงเคารพธงชาติกันในวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี หนึ่งเก้าสี่สอง จากนั้นประชากรไทยก็สืบทอดประเพณีนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาร่วมกว่า แปดสิบสอง ปีแล้วแหละ
เวลา แปดนาฬิกา
จนชาวต่างชาติหลายๆคนเมื่อได้มาเห็นสิ่งนี้ก็รู้สึกทึ่ง รู้สึกว่าทำไมชาวไทยถึงได้รักชาติและภูมิใจอะไรได้ขนาดนี้ หรือหลายๆชาติก็อยากจะทำตามไปเลยแน่นอนว่าเรื่องนี้มันไปถึงหูของเพื่อนบ้านเราตัดภาพมาที่ประเทศเพื่อนบ้านได้มีการแชร์รูปและวิดีโอที่ประชากรเพื่อนบ้านได้หยุดรถหยุดกิจการต่างๆ พร้อมใจหันมายืนตรงเคารพธงชาติที่เมืองปอยเปตที่ติดกับชายแดนไทยแม้แต่ในตลาดสดก็ไม่เว้นในร้านอาหารก็ยังมีเลย ซึ่งแอดก็พยายามทำการ research มาแล้วว่าเพื่อนบ้านเรามีการเคารพธงชาติตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งคำตอบที่ได้นั่นก็คือน่าจะยุคหลังๆนี้แหละ เพราะว่าในสมัยที่ประเทศไทยยืนตรงเคารพธงชาติเป็นครั้งแรก ประเทศเพื่อนบ้านยังอยู่ในอาณานิคมของฝรั่งเศส ฉะนั้นก็เลยต้องใช้เพลงชาติฝรั่งเศส จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าสามแปด ถึง หนึ่งเก้าสามเก้า เริ่มมีการประพันธ์เพลงนครราช ซึ่งเป็นเพลงชาติ โดยได้รับความช่วยเหลือจากอาจารย์สอนดนตรีชาวฝรั่งเศส และได้นำเพลงนครราชมาใช้เป็นเพลงชาติเมื่อปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด
នេះយើងសូមច្រៀងចម្រៀងភ្លេងបទនគររាជរបស់យើងដូចតទៅ។
แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ก็โดนเขมรแดงล้มล้างการปกครอง ก็เลยเลิกใช้เพลงชาติไป แต่พอเวียดนามบุกล้มล้างเขมรแดงได้ หลังจากนั้นก็เลยมีการนำเพลงนครราชมาใช้เป็นเพลงชาติอีกครั้งหนึ่ง แต่หลักฐานการยืนตรงเคารพธงชาติว่าใช้เมื่อไหร่นั้นดูเหมือนว่ามันจะไม่มีข้อมูลที่แน่ชัด โดยในฝั่งไทยของเราเองก็เริ่มสงสัย เอ๊ะ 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 จนไปตั้งกระทู้ในพันทิปเลยว่า ตอนนี้เพื่อนบ้านเริ่มใช้วัฒนธรรมการหยุดเคารพเมื่อได้ยินเพลงชาติเหมือนไทยแล้วแหละ เริ่มเหมือนไทยเข้าไปทุกทีแล้ว เรามาลองดูมุมมองความคิดของคนไทยกันดีกว่า ซึ่งบอกได้เลยว่ามีทั้งสองมุมมอง แล้วคนไทยจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ โดยคนไทยคนนี้เขาได้บอกไว้ว่า ผมอยู่ประเทศเพื่อนบ้านมาอย่างต่อเนื่องมา สิบสอง ปีกว่า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเดินทางไปทำธุรกิจในหลายจังหวัดทั้งปอยเปต ศรีโสพล และที่อื่นๆ รวมถึงเกาะกง ผมไม่เคยเห็นและไม่เคยได้ยินว่าประเทศเพื่อนบ้านมีการยืนเคารพธงชาติ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ระวังประเทศเพื่อนบ้านจะเคลมว่าเราเลียนแบบเขาเมื่อผ่านไปนานๆ ประเทศนี้ชอบเคลมเสียจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าผมว่าเราควรภูมิใจนะที่มีประเทศเพื่อนบ้านนำวัฒนธรรมของเราไปใช้ ที่จริงลายไทยอันสวยงามอ่อนช้อยก็มีต้นกำเนิดมาจากลายแกะสลักจากขอมโบราณนะหรือพระที่นั่งอนันตสมาคมอันสง่างามก็เป็นอาคารรูปแบบของฝรั่งเขาสถาปัตยกรรมฟื้นฟูเรเนซองส์ศิลปะวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ดีงามที่ควรเปิดใจให้ทุกคนได้ชื่นชม ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าขอมไม่เท่ากับเขมรถ้าจะเอาขอมมาอ้างนี่เข้ามาถึงพี่ใหม่เลยนะ ความคิดเห็นคนไทยคนต่อมาได้บอกไว้ว่าดีใจมากที่ประเทศเพื่อนบ้านรับวัฒนธรรมดีๆของไทยเราควรภูมิใจในฐานะประเทศต้นแบบ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่ายายผมอายุหนึ่งร้อยกว่าปีก็ทำมาตั้งแต่เด็กแล้วส่วนประเทศเพื่อนบ้านเขายังร้องเพลงชาติฝรั่งเศสกันอยู่เลย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ทำตามไทยเป็นพักๆตอนนี้รู้ว่าไม่เห็นทำแล้ว ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าทำตามไทยทุกอย่างนี่มันจังหวัดเพื่อนบ้านของไทยชัดๆความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าเพื่อนบ้านเพิ่งตื่นหรอครับคนไทยเขาทำมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่สองกันแล้วจ้า ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่ารักวัฒนธรรมไทยขนาดนี้เลยเหรอเพื่อนบ้านอะไรที่ไทยทำแล้วดังเพื่อนบ้านเลียนแบบทำตามทันที ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า เพลงชาติไม่มีเนื้อร้องคำว่า มีแต่
เขมรเขมรน่ะ
เพลงเศร้าจังคนแพ้ทุกอย่างเพลงก็ต้องเศร้า และขอปิดท้ายความคิดเห็นนี้ได้บอกไว้ว่าผมไปประเทศเพื่อนบ้านเมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีก่อนไม่เห็นมีการยืนตรงเคารพเพลงชาติเลยเขามายืนตอนไหนกันวะตลกภรรยาผมชาวเพื่อนบ้านยังงงเลยไม่เห็นมีมาก่อน เรียกได้ว่าความคิดเห็นของคนไทยมีทั้งสองมุมมองบ้างก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ต่างชาติรับวัฒนธรรมดีๆของไทยไปปรับใช้บ้างก็เห็นตรงข้ามแล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร นี่แอดก็พยายามหลีกเลี่ยงคำเหล่านั้นแบบสุดๆ
มันไม่เพราะ
ก่อนจะจากกันไปเพื่อนๆสามารถกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ เอส พี วาย ทำคลิปต่อไปได้นะ ขอบคุณเม้นหนึ่งเม้นสองขาไวขาประจำมาไวกันตลอด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดไลค์คลิปนี้ อยากดูคลิปหน้ากดติดตามกดกระดิ่งได้เลย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ